การต่อสู้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเพื่อรักษาชีวิต อะไรคือสาเหตุของสงครามที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ มันเกิดขึ้นจากความกลัวของผู้นำประเทศ ความไม่แน่นอนคือความแน่นอน ปรัชญาแห่งชีวิตที่เกิดขึ้นกลางสมรภูมิ ทุกๆสงครามมีเหล่าผู้กล้าเสียชีวิต มีเหล่าผู้กล้าต้องแลกด้วยเลือดเนื้อเพื่อรักษาดินแดนเพื่อชัยชนะแห่งสงคราม แต่สิ่งเหล่านั้นบางสงครามเกิดวีรบุรุษกลายเป็นประวัติศาสตร์ถูกบันทึกให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ได้ศึกษา บางสงครามชีวิตของทหารกล้าเหล่านั้นกลับไม่มีการบันทึกเหล่าทหารพรานผู้กล้ากลุ่มหนึ่งถูกฝึกมาเพื่อรบถูกฝึกมาเพื่อเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อรักษามาตุภูมิเพื่อรักษาแผ่นดินไทยเหล่าทหารพรานเหล่านั้นถูกส่งไปตามสมรภูมิต่างๆเพื่อต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์บนดินแดนไทยผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้เข้ามาแทรกแซงอธิปไตยบนขวานทองของเราภารกิจในการผลักดันต่อสู้และรักษาดินแดนไทยไม่ให้ถูกครอบงำด้วยลัทธิคอมมิวนิสต์ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกทุกคนวันนี้เรานำวีรกรรมของเหล่าทหารพรานกลุ่มหนึ่งบุคคลหนึ่งซึ่งประวัติศาสตร์ไม่เคยบันทึกเรื่องราวของเขาหลายชีวิตในสมรภูมิที่ต้องล้มตายเพื่อนฝูงที่ถูกกับระเบิดตายต่อหน้าแม้กระทั่งตัวเขาเองหลายครั้งที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดเหล่าทหารพรานกลุ่มนี้ถูกส่งไปรบเกือบทุกสมรภูมิและที่สำคัญที่สุดบุคคลท่านนี้ผมเรียกเขาว่าวีรบุรุษที่ยังมีลมหายใจ ถึงแม้ว่าตลอดระยะเวลาที่เขารับใช้ชาติรับใช้แผ่นดินปกป้องอธิปไตยดินปืนนัดสุดท้ายกลางสมรภูมิช่องบกกลางสงครามที่ถูกระดมยิงด้วยปืนใหญ่เหล่าผู้กล้าทหารพรานเสียชีวิตเป็นจำนวนมากเมื่อเหตุการณ์สิ้นสุดสิ่งเหล่านี้ไม่เคยถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ได้รับทราบเกียรติประวัติถูกลบเลือนหายไปกับกาลเวลา
กลับมาก็มาวางแผน ทีนี้เราจะขึ้นไม่ได้ มันต้องใช้วิธีเอาพลั่วเอาเสียมไปเซาะล่องหินเพื่อเคลื่อนกำลังเข้าไป
อืม
นะครับหลายๆกองร้อยทหารราบทหารม้าเขาก็ทำแบบเดียวกัน พยายามขุดรูเข้าไป
ครับผม
ขุดรูคือวันละนิดวันละหน่อย นะครับ จาก วันที่ 24 มีนาจนถึงวันที่ 14 เมษาเราปฏิบัติการแบบนี้ไอ้ชุดลาดตระเวนก็ออกไปลาดตระเวนไอ้ชุดที่ขุดเจาะไอ้เขาเรียกว่า คูเลตเข้าไปที่เนิน 408 ก็ขุด จนกระทั่งวันที่ 14 เมษาก็ขึ้นโจมตีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทุกฝ่ายนะครับ ก็ได้รับความ เสียหายอย่างหนัก
สาเหตุหลักๆที่โลกนี้ยังต้องมีสงครามสำหรับผมไม่เคยคิดว่าทุกยุคทุกสมัยสงครามที่เกิดขึ้นมาจากความห้าวหาญความแกร่งกล้าของผู้นำประเทศแต่ผมกลับมองว่าสงครามที่เกิดขึ้นมานับร้อยนับพันปีหากมองลึกลงไปมันเกิดขึ้นจากความกลัวของผู้นำบนแผ่นดินนั้นอะไรคือความกลัวกลัวสูญเสียแผ่นดินกลัวสูญเสียราชบัลลังก์กลัวสูญเสียเกียรติยศกลัวสูญเสียเสรีภาพกลัวสูญเสียทรัพยากรและยังมีความกลัวอีกมากมายเกิดขึ้น ผลพวงจากความกลัวมันลงเอยด้วยการสูญเสียชีวิตเลือดเนื้อของผู้คนในแผ่นดินนั้น หากเรามองจากรากศัพท์ของคำว่า war หรือสงครามซึ่งมีรากศัพท์มาจากภาษาเยอรมันและชัดเจนโดยตรงคำคำนี้แปลว่าสับสนเพราะความกลัวทำให้ผู้คนสับสนเมื่อผู้คนสับสนความเข้าใจที่จะเดินร่วมทางสู่สมรภูมิก็เริ่มต้นขึ้นด้วยสาเหตุหลักๆ3ประการ 1 คือความกลัว 2. เกียรติยศและ 3 คือผลประโยชน์ รวม 3 สิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกันหายนะก็บังเกิดกับแผ่นดินนั้น หากแต่เป็นสิ่งที่น่าแปลกในทุกๆสงครามกลับก่อเกิดความงามทางด้านจิตวิญญาณ ผมเรียกมันว่าความงามแห่งจิตวิญญาณท่ามกลางเปลวเพลิงแห่งสงคราม อะไรคือความงามท่ามกลางสงคราม และผมเชื่อว่าในทุกๆสงครามมันก่อเกิดความงามแห่งจิตวิญญาณเกิดขึ้นทับซ้อนให้กับผู้คน ความงามหลายๆมิติที่เกิดขึ้น ความงามแห่งจิตวิญญาณเกิดอะไรขึ้นบ้าง แน่นอนครับ อย่างแรก ความงามแห่งจิตใจของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความงามแห่งสติปัญญา ความงามแห่งการช่วยเหลือกันและกัน ความงามของการกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ความงามของความสามัคคี ความงามของการเสียสละ ทั้งหมดคือความงามแห่งจิตวิญญาณท่ามกลางเปลวเพลิงแห่งสงคราม ทุกๆสงคราม ทุกๆสมรภูมิ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น สมรภูมิช่องบก สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามรบ ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน และแน่นอนที่สุด สงครามและสมรภูมิช่องบกที่เกิดขึ้นจากความกลัวของผู้นำประเทศเพื่อนบ้านแปรเปลี่ยนกลายเป็นการรุรานแผ่นดินไทย เราสูญเสียผู้กล้า เราสูญเสียทหารพราน เราสูญเสียครั้งแล้วครั้งเล่าจากความกลัวของผู้นำประเทศเหล่านั้น สมรภูมิช่องบกไม่ใช่เป็นสงครามสุดท้ายที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ แต่ยังคงมีสงครามเกิดขึ้นทุกๆวันเมื่อผู้นำประเทศกลัว เมื่อผู้นำประเทศต้องการเกียรติยศ เมื่อผู้นำประเทศต้องการผลประโยชน์ สงครามจะบังเกิดและชีวิตผู้คนก็จะล้มตาย สิ่งเดียวที่เราได้รับกลับมาจากสงครามคือความหายนะมากกว่านั้น เราจะค้นพบจิตวิญญาณความงามบนเปลวเพลิงสงคราม วันนี้สมรภูมิช่องบกเป็นเพียงหนึ่งเรื่องราวของทหารพรานนนท์ นาวิน ชายผู้กล้า ชายผู้เสียสละเพื่อต่อสู้กับความกลัวของผู้นำประเทศเพื่อนบ้าน
ภาพถ่ายที่เคลื่อนกำลังขึ้นไปโจมตี แล้วก็ยึดเนินได้ที่ผมมีเป็น 20-30 ภาพนะครับ ความเสียหายบนเนิน 408 ช่องบกก็มีอยู่ รับรองว่าคนอื่นไม่มีนะครับ เพราะว่ากองร้อยอื่นเขาอยู่เนินอื่น
ครับผม
ส่วนผม และ 952 940 958 อยู่บนเนิน 408 เป็นกำลังหลักที่เคลื่อนขึ้นโจมตีเนิน 408 ช่องบก
ครับผม ครับผม
กล้าการันตีกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า พื้นที่ช่องบกเนี่ยไปเหยียบมาแล้ว
อือฮึ
ครับ
ไปอยู่ที่ช่องบกเนี่ย ทั้งหมดกี่วันนะพี่
โอ้ รวมเบ็ดเสร็จมันต้อง ว่าเป็นปีนะครับนะ
อ๋อไปอยู่ที่ช่องบกเป็นปีเลยเหรอครับ
ครับเพราะมันไป2 ครั้งไง
อ่าฮะ
คือที่เรียกว่าเนิน300เนิน400มันก็พื้นที่ใกล้เคียงกันนะครับผม
อ่าครับผมครับเข้าใจทางภูมิศาสตร์ครับ
มันไม่ได้ห่างกัน
ครับผม
ก็ช่วงปลายปีน่าจะช่วงกันยา
อ่าฮะ
ของปี29นะครับก็อยู่ไปถึง ธันวาก็กลับไป มกราก็กลับมาใหม่
อือฮึ
หลังจากรบที่ช่องบก สถานการณ์มันคลี่คลาย
อือฮึ ตอน
กำลังไอ้ทหารไอ้ของ
ครับผม
กองร้อยของพี่นนท์ก็ยังอยู่ที่เดิมนั่นแหละ
ตอนไปอยู่ตอนที่พี่ประจำการอยู่ที่นั่นเนี่ย ทุกวันคือการสู้รบเลยหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ การสู้รบมันจะเป็นอย่างนี้การสู้รบทางทหารที่ช่องบกนะครับเราจะตั้งฐานปฏิบัติการ
ครับ อ่าฮะ
นะครับเมื่อตั้งฐานปฏิบัติการลักษณะฐานเนี่ยจะเป็นวงกลมแล้วก็จะสร้างบังเกอร์ของเราของทหารพรานเนี่ยจะไม่เหมือนทหารหลักทหารหลักเขาจะมีงบประมาณในเรื่องการซื้อไอ้พวกกระสอบปุ๋ยกระสอบป่านเอาไปบรรจุดินทรงดินทราย จะมี เลื่อยยนต์จะมีอุปกรณ์ไปตัดไม้มาทำหลังคาบังเกอร์อะไรพวกนี้
อือฮึ
นะครับแต่ว่าทหารพรานไม่มีอะไรนะครับแม้แต่จอบแม้แต่เสียมในสมัยนั้นไม่มี นะครับกองร้อยหนึ่งมีจอบอยู่ 2-3 อันมีพวกสนามอยู่ประมาณอันสองอัน ส่วนมีดสนามใครหาได้ก็หาหาไม่ได้ก็ไม่มี
แล้วบังเกอร์ของทหารพรานเป็นยังไงอะครับ
ตอนนั้นเป็นอย่างนั้น ทีนี้สถานการณ์ในแต่ละวันเนี่ยเราก็ตื่นเช้าขึ้นมาหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเนี่ยก็จะจัดชุดออกลาดตระเวน
อือฮึ
นะครับลาดตระเวนเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เขามาเกาะติดฐานปฏิบัติการของฝ่ายเรา
ครับผม
คือเราจะไม่ให้เขามาใกล้ฐานปฏิบัติการของเราเลย หากเขามาใกล้ฐานปฏิบัติการของเราถ้าเขาเคลื่อนกำลังเข้ามาโจมตีเนี่ยเราจะเสียหายเยอะ
อืม ครับผม
นะครับแล้วก็จำเป็นต้องส่งชุดลาดตระเวนเนี่ยออกไปหนึ่งไปหาข่าวลาดตระเวนเนี่ยมันมีลาดตระเวนหลายส่วน
อ่าฮะ
ไปหาข่าวไปโจมตีไปซุ่มโจมตี พวกนี้นะครับทีนี้ในช่วงนั้น มันก็เกิดการปะทะกันเป็นละลอกละลอกแต่
อ่าฮะ
คำพูดที่เขาบอกว่ายุทธการช่องบกเนี่ยถ้ารวมภาพรวมก็คือตั้งแต่วันแรกที่เข้าสู่ยุทธการเขาเรียกยุทธการ
ครับ
แต่วันที่เกิดการถล่มกันหนักๆมันจะมีแผนว่าต้องเอาคืนให้ได้ มันจะมีทุกหน่วยประสานกัน
อืม ครับผม
ทีนี้ในช่วงก่อนที่เขาจะเปิดเขาเรียกว่าจะเคลื่อนกำลังโจมตีหนักเนี่ยเราก็ ออกลาดตระเวนออกลาดตระเวนกลับมาก็พักผ่อนหลับนอนเข้าเวรตื่นเช้ามาออกลาดตระเวนจะวนเวียนอยู่ลักษณะนี้ครับผม
พี่ออกลาดตระเวนนี่ปะทะกันหลายครั้งไหมครับ
โอ้หลายครั้งหลายครั้งมากครับ เอาเฉพาะในยุทธการตี 8นะครับมีอยู่วันหนึ่งนะครับก็ได้รับคำสั่งบอกว่าให้ออกลาดตระเวน เราก็มุ่งหน้าออกไปทางซ้ายนะครับไปทางอำเภอนาจรวยที่มันเชื่อมต่อกับประเทศตรงนั้นมันเป็นสามเหลี่ยมมรกตนะเชื่อมต่อกับประเทศลาว
อ่าใช่ครับเขาเรียกสามเหลี่ยม
มันจะมีลาวมีเขมรแล้วก็มีไทยตรงนั้น
เขาเรียกสามเหลี่ยมมรกตใช่ไหมครับ
นะครับก็ลาดตระเวน ครับสามเหลี่ยมมรกตครับผม ตรงนั้นแหละผมอยู่ตรงนั้น นะครับก็ได้รับคำสั่งให้ออกไป พอออกไปนะครับเราก็ไปพบฐาน ปฏิบัติการ มันของทหารไทยหรือของทหารเวียดนามกันแน่
ครับผม
เพราะว่าดูลักษณะแล้วมันไม่น่าจะมีทหารหน่วยไหนเคลื่อนกำลังเข้าไปนะครับในระหว่างที่ลังเลอยู่แล้วก็ตรวจพบว่ามีกองกำลังของทหารเวียดนาม
อืม
ซ่อนอยู่ประมาณ 2-3 คนจากนั้นพอเห็นปุ๊บเราก็ซัดเลยปับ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 เกิดการปะทะกันนะครับแต่การยิงกันในวันนั้น
ครับ
ไม่มีฝ่ายใดได้รับบาดเจ็บ เขาก็ถอนกำลังลงที่เขาเรียกหน้าเนินกลับเข้าไปยังฝั่งประเทศกัมพูชาเราก็ถอนกำลังกลับมา
ครับผม ครับผม
มันก็มีปะทะกันหลายครั้งแล้วก็การลาดตระเวนที่ว่าไปเหยียบกับระเบิดพวกนี้เกิดจากการลาดตระเวนทั้งนั้น
ครับผมเขาบอกว่าทหารเวียดนาม รบแบบกองโจร อยู่ตามอุโมงค์โผล่ตรงนั้นโผล่ตรงนี้ นี่เป็นความจริงไหมครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ที่เขาเล่าปากต่อปากสมัยที่ ทหารไทยเข้าไปร่วมรบในสงครามเวียดนาม
อือฮึ
ในปีพ.ศ. 2511 ถึง 14 ประมาณนี้
ครับผมของพี่เจอไหมครับ
นะครับ
เจอแบบนี้ไหม
คือยุทธวิธีทางของเวียดนามในพื้นที่อันนี้เจอที่ตาพระยา
อ๋อครับผม
นะครับเรื่องที่เขาขุดอุโมงค์อยู่เนี่ยเจอที่ตาพระยา
อือฮึ
นะครับเจอจริงๆนะครับที่เขาบอกว่าเขาขุดอุโมงค์อยู่เนี่ยที่ตาพระยาเนี่ยมันมีอยู่วันหนึ่งนะครับ
รบยากไหมพี่
หลังจากที่เขาสู้รบกันอย่างหนักเนี่ย ทาง หน่วยทหารพรานของลุงนนท์ได้รับคำสั่งบอกว่าให้เคลื่อนกำลังไปที่สันลอชะงัน
ครับผม
พอเข้าไปที่สันลอชะงันตอนนั้นปืนยุงปืนใหญ่นี่ลงอยู่ตลอดวันหนึ่งเป็นร้อยๆลูกที่มันลงแถวนั้นน่ะ
ครับผม
เขาก็บอกว่าให้ออกไปลาดตระเวน ก็จัดชุดออกไปลาดตระเวน24นาย
ครับ
ครับก็ลาดตระเวนพื้นที่แถบนั้นมันไม่มีภูเขานะแถบตาพระยา
อะฮะ ครับผม
ด้านทิศตะวันออกของประเทศไทยตรงนั้น
อา พอนึกภาพออกครับ
ครับมันก็เป็นทุ่งโล่งเป็นทุ่งนาเป็นป่าเพกป่าไอ้ไม้จิกไม้ลังเป็นป่าโป่งพูดง่ายๆครับก็เคลื่อนกำลัง
อือฮึ
ไปช่วงแรกเสียงนกกระแตแวดเนี่ยกระแตแวดกระแตแวดดิ ทางผู้บังคับกองร้อยท่านก็บอกเฮ้ยมันน่าจะมีคนอยู่แถวนี้ จากนั้นพากันหมอบอยู่ครึ่งชั่วโมงไม่พบเดินหน้าต่อ เดินไปได้แป๊บเดียวนะครับก็ไปพบกับ ไอ้ลวดหนามเส้นเล็กๆเขา
อือฮึ
วางกับระเบิดแสวงเครื่อง นะครับดัดแปลงจากจรวด RPG เขาก็วางไว้แต่ว่าเราตรวจพบ
ครับผม
ทางหัวหน้าหน่วยบอกว่าให้ทำลาย ทางพวกเราก็บอกเฮ้ย ทำลายไม่ได้เพราะว่าประสบการณ์การรบทางหัวหน้าหน่วยไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับกองร้อยรองผู้บังคับกองร้อยก็สู้เราไม่ได้
ครับผม
เพราะว่าเราอยู่กับ สนามรบอยู่ตลอดเวลาแต่เขามาช่วยราชการนึกออกไหม
อะฮะ ครับผม
เขามาอยู่แค่ปีสองปีเขาก็กลับแหละ
อา
แล้วเขาไม่เคยสู้รบมาก่อน
ครับ
เราก็บอกว่า ทำลายไม่ได้ถ้าทำลายเนี่ยทหารเวียดนามมันก็รู้ก็สิ จากนั้น
อืม
ก็ไม่ทำลายก็เก็บกู้ได้เสร็จแป๊บเดียวเดินไปในทุ่งนาไปเห็นทหารเวียดนามสองคน วิ่งออกจากพุ่มไม้
อือฮึ
พรรคพวกเพื่อนฝูงก็บอกเฮ้ยคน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 ผมก็มองไปมองไปก็เห็นหลังไวๆนะ
อือฮึ
ทหารของเวียดนามเนี่ยสวมใส่เสื้อผ้าชุดออกเขียวหัวเป็ดนะเขาก็วิ่งเข้าไปในป่าไผ่พวกเราคิดว่ามัน
ครับ
มีแค่สองคนแล้วมันวิ่งเข้าไปในป่าไผ่นึกออกไหมจากนั้นทางผู้บังคับกองร้อย
ครับ
ทางรองผู้บังคับกองร้อยบอกว่าเอ๊ะตามว่างั้นจากนั้นตามวิ่งด้วยยิงด้วยครับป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 ับยิงมัน
อือฮึ
นะครับ <coughs> ทีแรกมันก็ไม่ยิงไม่ได้ยิงต่อสู้เรานะ
ครับ
แต่แป๊บเดียวโอ้โหเสียงปืนกลจาน
อืม
แบบปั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 บออกมาจากหลายจุด นะครับมันยิงถล่มออกมา
อือฮึ
จากนั้นเรารู้แล้วว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ไอ้สองคนแน่มันต้องมีเป็นหลายสิบคน จากนั้นก็ยิงต่อสู้ผู้กำกับกองร้อยบอกว่าเฮ้ยถ้างั้นสู้ตายไว้งั้นเรา24คน นะครับที่แรกเราคิดว่าเขามีแค่
ครับผม
2-3 คน
<chuckles>
ยิงต่อสู้กันอยู่พักหนึ่งเรา สู้เขาไม่ได้สู้เขาไม่ได้ทางรองผบ.ร้อยท่านก็บอกเฮ้ยถอนกำลังว่างั้นสู้ไม่ได้แน่ถาเคลื่อนกำลังเข้าไปเนี่ยตายแน่มันเหมือนว่ามันอยู่ในบังเกอร์อยู่ในรูว่าอย่างนั้น
ครั้บผม ครับผม
เสร็จเรียบร้อยขอปืนใหญ่นะครับขอปืนใหญ่จากฐานตาพระยา
อะฮะ
ทาง หัวหน้าหน่วยก็บอกว่าขอปืนใหญ่ลงพื้นที่พิกัดรายงานไป
ครับ
แป๊บเดียวทาง หัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจท่านพันตรีมนัสบุญหนูบอกว่าให้ถอนกำลังถอยออกมาเดี๋ยวนี้ถอนกำลังถอยออกมาเดี๋ยวนี้ว่าอย่างนั้น
อือฮึ
ทีนี้ทางหัวหน้าผู้บังคับกองร้อยบอกเฮ้ยถอยทำไมเนี่ยมันกำลังเข้าได้กำเข็มกำลังปะทะกันหนักอยู่เนี่ย
อืม
เฮ้ยมันเป็นพื้นที่ของเขาถอนกำลังถอยออกมาว่าอย่างนั้นเราหลุดเข้าไปในพื้นที่
อือฮึ
นะครับที่สำคัญบริเวณนั้นมันเป็น ฐานปฏิบัติการขนาดใหญ่ มันเป็นอุโมงค์รถถังผู้คนเนี่ยมันอยู่ในบ่อตรงนั้น
อืม โอ้ ไปเจอรังใช่ไหมครับพี่
รถ ทั้งปืนใหญ่ทั้งไอ้ปืนกลจานปืน M60 มันโอ้โหมันกราดยิงออกมา ทีนี้ทางผบ.ร้อยในเมื่อว่าผู้บังคับบัญชาระดับสูงบอกถอนกำลังแกก็ฮึดฮัดฮึดฮัดแกชื่อจ่าสิบเอกเชิดชัยลำรัตน์นะแกบอกเฮ้ยสู้ถ้ายังไงก็ต้องสู้เพราะว่า ถ้าสู้แล้วเนี่ยมันได้ทั้งพสลได้ทั้งวันทวีคูณได้อะไรหลายอย่างว่างั้น
อืม
ทีนี้พวกผมทหารมันไม่มีเบี้ยเลี้ยงไม่มีวันทวีคูณไม่มีพสลอะไรนี่
ครับผม
ไม่มีเบี้ยเพื่อการสู้รบเราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นผู้กองสู้สู้คนเดียวนะจากนั้นเราก็ถอนกำลังถอยออกมา
<chuckles>
พวกทหารเวียดนามก็ไล่ยิงเราทีนี้โอ้โห
อะฮะ
ทีนี้มันไล่ยิงมาสักพักหนึ่งนะครับเราก็ยิงต้านมันไว้ไอ้12 คนเนี่ยมันก็ยิงต้านนะครับอีก12 คนถอยจากนั้นก็ปล่อยให้12 คนมันถอย สุดท้ายก็รอดตายกลับเข้าไปในฐานปฏิบัติการได้ที่ตาพระยาเนี่ยก็มันดีเพราะไปหลายพื้นที่
ครับผม มาที่ช่องบกต่อพี่
นี่แหละ ครับ
ปีกว่าที่พี่นนท์อยู่ที่นั่น ทุกๆวันก็คือการลาดตระเวนทุกๆวันคือการปะทะกันประปราย
ครับ ครับ
ถูกไหมครับ
ทีนี้ปัญหาของพื้นที่ช่องบกเนี่ยที่ผมยังไม่ได้เล่าเนี่ยนอกเหนือจาก กองกำลังทหารของเวียดนาม
อือฮึ
มันมีกองกำลังทหารของเขมรแดงก็เล่าไปแล้วใช่ไหมว่ามันปะปนกันอยู่
ครับ ใช่ใช่ครับ
ทีนี้ไข้ป่ามาลาเรีย
อันนี้ภัยธรรมชาติ
โหเยอะมาก แล้วช่วงที่ไปอยู่เป็นช่วงที่ หน้าฝนเป็นช่วงที่น้ำไหลหลากจากยอดเขาลงสู่พื้นราบ
อือฮึ
เจอทั้งน้ำป่า มีหนำซ้ำเป็นไข้ป่ามาลาเรียอีกอย่างพี่นนท์เนี่ยอยู่บนเนิน300เดินลงมาหาหมอไม่ไหวต้องเดินนะครับไม่มี ยานพาหนะใดๆรถยนต์เข้าไม่ถึงต้องเดินอย่างเดียวเดินเป็นวันๆนะครับกว่าจะออกจากชายแดนมาถึงถนนใหญ่ได้ สุดท้ายแล้วก็ต้องมาต่อเขาเรียกมานั่งล่อ
อืม
เคยรู้จักล่อไหมครับ
อ๋อล่อ
ล่อนี่เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
รู้จักครับ
ครับเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับที่เขา เอามาร่วมรบในพื้นที่ช่องบกด้วยล่อกลุ่มนี้นะครับมาหลายสิบตัวมาจาก
อืม
กองพันสัตว์ต่างอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
อากำลัง
แล้วก็มาตายอยู่ในพื้นที่ช่องบกหลายตัวเหมือนกันนะ
จะบอกว่า ภาค ชาวเขาภาคเหนือ หรือ
ครับ
พวกขนยาเหรอครับ <chuckles>
ใช่ใช่ เอาไว้ขนในพวกเสบียงอาหารพวกอาวุธยุทโธปกรณ์ขึ้นภูเขาไง
ครับผม ครับผมใช่
ที่บ้านร่มเกล้าตาย18ตัวล่อถูกกระสุนปืนใหญ่ของทหารลาว
อืม
ตายเยอะนะที่ช่องบกก็ตายหลายตัวน่าจะตาย8ตัวหรือยังไงนี่แหละประมาณนี้
อือฮึ
สมัยก่อนในพื้นที่ป่าเขาคอในพื้นที่เขาใหญ่เขาค้อพวกนี้ ก็ใช้ฮอแต่ถ้าพื้นที่ตะเข็บชายแดนเนี่ยต้องบอกพี่น้องว่าฮอนะมันเข้าไม่ถึงเข้าไม่ได้บินเข้าไปเขายิงตก
อะฮะ ครับผม
เข้าไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องใช้ไอ้ ล่อจากกองพันต่างๆขึ้นไปนะครับนำพวกอาวุธยุทโธปกรณ์พวก
อะฮะ
เสบียงอาหารเนี่ยต้องล่อขึ้นไป
ผ่านไข้มาลาเรียมายังไงพี่
ในช่วงนั้นนะครับทาง เขาเรียกว่า กรมอนามัยโลกหรือเปล่าให้ผมเรียกอย่างนี้ก็แล้วกันเขาส่งเขาเรียกว่า
อา
หมออาสาวิจัยไข้มาลาเรียเนี่ยมาตั้ง เขาเรียกว่าคลินิกอยู่ที่อำเภอนาจรวยมาเพื่อวิจัยไข้มาลาเรียในพื้นที่ช่องบกอย่างเดียวเลยนะ
อือฮึ
แต่เป็นหมอฝรั่งนะครับก็หมอฝรั่ง2คนจากนั้นก็เป็นหมอทหารพรานที่เอาไปฝึกเรียนรู้วิชาการแพทย์
ครับผม
นะครับก็เอามาเป็นผู้ช่วย ทุก7วันเนี่ยไอ้พวกเนี้ย มันจะไม่ใช่ทุก7วันทุก15วัน คือหมอกลุ่มนี้ จะต้องขึ้นไปดูดเลือดพวกทหารพรานอยู่บนภูเขาเนี่ย
อืม
คือไปดูดประมาณสัก3 ซีซี 5 ซีซีประมาณนี้แหละ
ครับผม
พอพวกนี้จะขึ้นไปนี่อยู่ๆไม่ใช่ว่าอยู่ๆขึ้นไปเป็นพื้นที่อันตรายเขาก็จะวิทยุบอกว่า ให้ส่งกำลังพลมาคุ้มกันแคคูล่าจำนวน12นายจากนั้นเราต้องเดิน เป็นวันๆนะ เดินลงมาที่ถนนใหญ่ถนนสายไอ อำเภอกันทรลักษ์ศรีสะเกษไปที่อำเภอนาจรวยเนี่ย
ครับผม
นะครับเดินหลายชั่วโมงอ่ะ 4-5 ชั่วโมง หลังจากนั้นต้องมาพาย เขาเรียกหมอวิจัยไข้ป่ามาลาเรียเนี่ยขึ้นไปที่หน้าแนวจากนั้นพอไปถึงก็เอายางรัดแขนทิ่มเข็มจึ๊ก เสร็จเรียบร้อยมันยื่นบุหรี่ให้ซองนึงมันบอกว่าค่าตอบแทนมาอย่างนั้น
อืม
ทุกครั้งที่เขาไปดูดเลือดเขาจะให้บุหรี่เรา1ซอง
ครับผม
แต่ตัวพี่เนี่ยไม่ได้สูบบุหรี่ก็เอาให้พรรคพวกเพื่อนฝูง
ครับผม
อยู่ลักษณะนี้
ครับผม
นะครับแล้วช่วงที่ไปอยู่เนี่ย มันเป็นช่วงหน้าฝนบางครั้งนะครับเราออกมารับเสบียงอาหารที่ฐานปฏิบัติการของบก.ส่วนแยกที่17เขาเรียกว่าชก.พันภูหลวงที่บ้านโนนสูงนะครับตำบลโดมประดิษฐ์เนี่ยบก.เนี่ยมันอยู่ส่วนหลัง
ครับผม
พอเราลงมานะครับปรากฏว่าเสบียงมันมาไม่ถึงพอมาไม่ถึงมีอยู่ครั้งหนึ่ง ก็ผมเดินลงจาก เนิน300จากหน้าแนวสุดจากหน้าชายแดนสุดเลย
ครับผม
เดินครึ่งวันนะลงมาที่บก.ของกองร้อยไม่ได้ไปที่บก.ส่วนแยกนะบก.
ครับ
กองร้อยพอมาถึงบก.ก็มารออยู่อีกประมาณสักบ่าย 3บ่าย 4ปรากฏว่าเสบียงมาไม่ถึง ถ้าเสบียงมาเนี่ยเราจะต้องเดินทางกลับจาก ฐานบก.เนี่ยขึ้นไปหน้าแนวเพราะว่า พี่น้องที่อยู่บนหน้าแนวสุดเนี่ยมันไม่มีอาหารกินแล้ว
ครับ
ถ้าเราไม่ได้ไปเนี่ยคือข้างบนเนี่ยเขาอดอาหาร
ครับผม
ปรากฏว่า3 โมงฝนก็ตกหนักกับฝนตกหนักเสร็จเรียบร้อยอาหารก็ไม่มา เราใช้วิทยุสื่อสารเรียกไปเรียกไปมันก็ ไม่ตอบรับมันหายไปเลยไอ้ชุด ลงไปเอาเสบียงอาหารเนี่ย นะครับจนเวลาประมาณสัก6 โมงเย็น6 โมงเย็นในป่านะครับ 5-6 โมงเย็นเนี่ยมันมืดแล้วนะครับมืดสนิทเลย
อืม
ในป่าดงดิบนะครับ
ไกล ไกลแสนไกล เวลา เพียงสายลมผ่าน ขอบฟ้าก็เปลี่ยนสี ไป จากหยดน้ำ เป็นฝนพรำ โปรยปลาย คือฤดูกาล
เป็นทหารของกองทัพแห่งชาติไทย คื อปืนถนอมพุ่งตรงตีศัตรูมือถือ
มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความพันเปลี่ยน และวันที่เราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดด เมื่อฝนมา
ความไม่แน่นอนคือความแน่นอน ปรัชญาแห่งชีวิตที่เกิดขึ้นกลางสมรภูมิ
จะยิ้ม รับมันว่าในใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน
กระซิบนี้
มันคือชีวิ ตของ
ฟัง ฝากจากพวกเรา